Kamikaze คืออะไร ไม่ใช่นักโดรนหรือว่าอะไรต่างๆ แต่มันคือการพลีชีพทางอากาศของจักรวรรดิญี่ปุ่นในสงครามโลกครั้งที่สอง นั่นเช่น หรือ คือฝูงบิน kamikaze เนี่ย นั่นแหละอย่างที่กูเปิดไป คือการพลีชีพทางอากาศของจักรวรรดิญี่ปุ่น ว่ากูจะพูดซ้ำซ้อนอีกทำไมวะ หรือว่ารับฉายาว่าเที่ยวบินที่ไม่มีวันกลับ เพราะว่าถึงขนาดนั้นแบบมันแบบรอดชีวิตมาไงสัตว์ คือฝูงบิน kamikaze เนี่ยเขากำลังจะสร้างความเสียหายต่อกองทัพอเมริกาให้มากที่สุด ในช่วงประมาณสักกลางสงครามกับปลายสงครามอ่ะ เขาจะนิยมใช้พวกแบบ พวกพลีชีพกัน อย่างเช่นไอ้ม้าเหี้ยนี่เนี่ย ซึ่งมันคืออะไร จะทำเป็นคลิปแยก อะไร คลิปนี้ก็จบไปแล้ว เจอกัน บ๊ายบาย